เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ ทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic ตาโตรถบ้านสวยๆใสๆเลย เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีไม่ขาดนะครับ เครื่องดีไม่ไอ แอร์เย็น เพลงมีฟัง พร้อมใช้งานเดินทางไกลได้สบาย บอดี้เดิมๆครับ รถสวยๆเดิมๆ พร้อมใช้ต่อได้เลยนะครับ ปล่อยอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนั่นเอง สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ห้องเครื่องสวยสะอาดครับ สะอาดแห้งๆ แอร์เย็นเดินทางไกลได้สบาย เพลงมีฟังครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับก็ติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ